ช่วงเบรกช่วงที่ 4แล้วก็จะเป็นช่วงคุยกับเภสัชสกินแคร์บ้างเขาอยากออกช่อง เมื่อกี้คุยกับเขาหลังไมค์มาเมื่อกี้
ครับผม
นะฮะ สวัสดีครับคุณเภสัชสกินแคร์
ครับผมสวัสดีครับ
แต่ก็ไม่รู้นะว่าแบบ ส่วนนี้จะได้โดนตัดออกไหมหรือว่าจะได้ใส่ช่วงที่
กระเทย
4ด้วย ต้องรอดู แต่ก็
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมขออนุญาตเพิ่มเสียงแป๊บนึงนะครับคือเสียงมันอุ้งๆนะครับแป๊บนึงนะ
ยังไง อ๋อโอเคได้
โอเคเรียบร้อยครับ ฮัลโหล
นี่นะ นี่นะท่านผู้ชมสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจอยากมาออกรายการกับเรา เพียงหากเรื่องที่แบบ ประสบการณ์ชีวิตหนึ่งเรื่องหรือเรื่องที่เราอยากเล่าหนึ่งเรื่องมาเมาท์มอยกัน ใน MoneStation นะครับติดตามกันได้ทุกวันจันทร์เวลา 3 ทุ่มนี้ วันนี้นะเภสัชสกินแคร์เขาอยากจะมาคุยกับเราวันนี้แบบมีเรื่องเล่าหรืออะไรไหม
ถ้าเรื่องเล่าครับถ้าเรื่องเล่าผมมีเยอะแยะแหละแต่ถ้า มีจริงๆอยากคือผมอยากคุยเรื่อง skincare มากกว่าเพราะว่าผม มาเกมนี้เนี่ยผมตั้งชื่อว่าเภสัชสกินแคร์เพราะผมอยาก จะแบ่งความรู้ให้คนในเกมนี้นะ
อ๋อก็จะแบบ
เอ อ
แบ่งปันความสวยความงามให้กับ คนในเกมแล้วก็ท่านผู้ชมด้วย
ได้
อ่า
ใช่
วันนี้มาแบบมีสาระวันนี้โอ้โห นี่เป็นท่านผู้ชมเป็นแบบแขกรับเชิญแบบ ที่เขามาอยากมาร่วมรายการกับเราคนแรกแล้วก็แบบมาให้ความรู้เกี่ยวกับ สกินแคร์ดูแลรักษาว่าดูแลรักษาผิวอย่างนี้ ด้วย
ใช่ครับ
อุ้ย
ใช่เพราะว่าแต่ละวันเนี่ยที่ผมเข้ามาเกมเนี่ยมันจะมี ผู้เล่นประมาณ2-3คนต่อวันที่เข้ามาปรึกษาเพราะว่าเขาเนี่ยเห็นว่าผมตั้งชื่อนี้เออผมก็เลยแบบว่าไหนๆก็ เจอคนทำคลิปแบบพี่แล้วผมก็เลยจะขออธิบายหน่อยเผื่อแบบว่า สามารถไปดูในนั้นได้เลยไงคือมันอาจจะบางคนเขาอาจจะรอผมแต่ว่าอาจจะไม่เจอผมเพราะบางวันผมก็ไม่ว่าง ครับ
อ่า โอเคครับเราเปิดทางให้กับเภสัชสกินแคร์วันนี้เลยนะฮะเทปนี้ และช่วงนี้ก็จะเปิดให้เภสัชสกินแคร์ได้มา แนะนำนะฮะ แนะนำวิธีการดูแลผิวนะฮะในแต่ละคนผิวแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันด้วย
ใช่ครับผม
ผิวแต่ละคนก็ มันไม่ใช่มันจะคล้ายกันทุกคนก็จะแบบมีแบบแตกต่างกันไปบางคนก็อาจจะแพ้นู่นแพ้นี่ ก็ แล้วแต่คนครับ
ใช่
แล้วแบบ
ครับผมถูกต้องครับ
แนะนำแบบ งั้นให้แบบช่วงแนะนำแบบ สกินแคร์ดีกว่าแบบ มีทั้งแบบคนแพ้ง่ายหรือว่าคนแบบ คนเพิ่งหัดลองใช้แบบหัดลองใช้ครั้งแรกอะให้แบบ ใช้ตัวไหนดีดีนี้ อธิบายมาเลย
อืม ถ้า basic skincare นะครับที่ทุกคนต้องใช้เนี่ยจะมีอยู่2อย่างถึง4อย่างด้วยกันนะครับขึ้นอยู่กับว่าคนนั้นเนี่ยแต่งหน้าหรือเปล่าหรือว่าไม่แต่งหน้า ถ้าคนที่ไม่แต่งหน้า ต้องมี3อย่างนี้ไว้เป็น basic ของตัวเองนะครับห้ามขาดเด็ดขาดนั่นคือ Cleanser Moisturizer แล้วก็กันแดดครับ3อย่างเนี่ยคือ basic สำคัญที่สุดสำหรับผิวของ เรานะครับแต่ถ้าเป็นอีกกรณีหนึ่งสำหรับคนที่แต่งหน้า จัดๆอะไรอย่างงี้อาจจะต้องเพิ่ม step เข้ามานั่นก็คือ cleansing เข้ามาครับก็รวมๆทั้งหมดก็จะมี4อย่างก็คือ cleansing cleanser moisturizer แล้วกันแดดนะครับ สิ่งเนี้ยคือ basic skincare ที่ทุกคนควรจะมีนะครับแม้ว่าผิวหน้าจะเป็นอย่างไรก็ตามนะ3อย่างเนี้ย มันช่วยคุณได้หลาย step แล้วหลายขั้นตอนแล้วเว้นอีกกรณีหนึ่งที่คุณแบบว่าผิวหน้าอาจจะมีปัญหา
หรือแพ้ง่ายอย่างนี้
อีกจุดหนึ่งเราอาจจะต้องเสริม routine เข้ามาอะไรแบบนี้ครับผม
อืม
ครับผมผมอยากถามว่า คุณ คุณจันนี่หรือเปล่านะครับไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะผมอยากถามว่า
เรียกเซบีครับเรียกเซบี เรียกเซบีเถอะเรียกเซบีครับ
เซบีเนาะ
ครับผม
ครับคุณเซบีมีเคยมีปัญหาเรื่องอะไรไหมเผื่อว่าแบบว่าเราจะได้แก้ ตอบคำถามแก้ได้แล้วมันจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่ฟังอยู่ด้วยเผื่อว่าเขาจะเป็นอยู่
อืม
อาจจะเคยเป็นก็ได้หรือว่าเป็นอยู่ตอนนี้ก็ได้
มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสิวนี่นะฮะสิวที่แบบอยู่บนใบหน้าแบบ หน้าเป็นเพราะหน้ามันหรือเปล่าที่แบบ
ครับ
บางทีสิวมันก็ขึ้นแบบ มันจะขึ้นแค่บางจุดฮะแต่ส่วนใหญ่ก็แบบบางมันก็ขึ้นแค่บางจุดนี้ อธิบายหน่อยครับว่าวิธีแก้ไง
อา จริงๆเนี่ยสิวเนี่ยมันแบ่งได้หลายประเภทนะครับแล้วก็การเกิดของมันเนี่ยก็มีหลายสาเหตุมากนะ แต่ว่าบางคนที่เป็นสิวเนี่ยและรักษาไม่หายเนี่ยข้อหลักๆเลยคือหาต้นตอของมันไม่เจอ เพราะว่าเราอย่าลืมว่าสาเหตุการเกิดสิวเนี่ยมันมีเยอะมาก อันดับแรกเลยถ้าเกิดว่าเราเป็นสิวเนี่ยเราต้องหาสาเหตุของมันก่อน ถ้าหาสาเหตุของ มันเจอแล้วเนี่ยแล้วเราแก้ได้ตรงจุดอันเนี้ยเราจะรักษาได้สบายมาก ซึ่งสาเหตุเนี่ยมันมีหลายสาเหตุมากอะความสกปรกก็หนึ่ง ความมันบนใบหน้าที่มันหน้าของเรามันจะมีต่อมผลิตไขมันใช่ไหมถ้ามันผลิตมากเกินไป มันจะระบายทางรูขุมขนออกไม่ได้สุดท้ายมันก็จะเกิดการอุดตันอันนี้ก็ที่สองละ อย่างที่สามก็คือเซลล์ผิวเก่า ที่มันไม่ผลัดออกไปมันจะไปอุดตันตรงรูขุมขนสุดท้ายมันก็อุดตันนะครับอันนี้คือสาเหตุหลักๆที่คนเขาเป็นกันนะฮะ ส่วนสิวเนี่ยมันก็มีหลายประเภทซึ่งแต่ละประเภทมันก็รักษาไม่เหมือนกันด้วย นะครับ อาจจะมีส่วนใหญ่คนไทยเราจะเป็นสิวอุดตันเพราะว่าส่วนใหญ่คือคนไทยเราจะมาหน้ามันกันนะครับ หน้ามันแต่ว่าข้างในเนี่ยแห้งนะส่วนใหญ่ก็จะเกิดเป็นสิวอุดตันและหนึ่งสองสิวอักเสบนะครับ สามก็คือสิวหัวช้างสิวไตเนี่ยไม่ค่อยเห็น สักเท่าไหร่แล้วก็สิวผด นะครับเพราะว่าความมันเนี่ย เป็นตัวต้นตอของสิวผดเลยแต่ว่าผมอยากจะบอกไว้ก่อนนะว่าสิวผดเนี่ยปัจจุบันเนี่ยงานวิจัยล่าสุดเขาไม่นับว่าเป็นสิวแล้วนะครับเขาจะนับว่าเป็นการเรื้อรังแทนนะครับซึ่ง ผดเนี่ยวิธีรักษาเนี่ยง่ายๆเลย ก็คือความชุ่มชื้นนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยผดเนี่ยดีใจด้วยสำหรับคนที่เป็นผดนะเพราะว่าผดเนี่ยมันรักษาง่ายและมันก็หายเร็ว มันไม่ได้รักษายากเหมือนกับสิวพวกนี้นะฮะมันแค่เติมความชุ่มชื้นให้กับหน้าแค่นั้นก็พอ ส่วนใหญ่คนที่เป็นสิวผดเนี่ยจะสังเกตได้ว่าเป็นคนที่ผิวมันง่ายเป็นคนขี้ร้อนอะไรอย่างนี้เหงื่อออกเยอะ ส่วนใหญ่จะเป็นผดกันส่วนสิวประเภทอื่นๆเนี่ย สิวอุดตันอ่ะ รักษาก็ไม่เหมือนกันละสิวอักเสบก็ไม่เหมือนกัน ถ้าพวกเนี้ยรักษาผิดวิธีมันก็จะแย่ลงไปด้วย นะครับ ทีนี้เราจะมา ขยายความ กันดีกว่าว่าเราจะแก้กันยังไงเริ่มที่สิวอุดตันเนาะสิวอุดตันเนี่ยมันมี2ประเภทคือสิวอุดตันที่ สิวอุดตันอักเสบกับสิวอุดตันที่ไม่มีหัวนะสองอย่างเนี้ยมันเกิดจากตรงที่ต่อมผลิตไขมัน มันผลิตมากเกินไปแล้วมันระบายทางรูขุมขนไม่ได้สุดท้ายมัน เกิดการอุดตันขึ้นมา วิธีแก้เนี่ยก็คือว่า เราอะเอาความชุ่มชื้น ให้กับผิวหน้าให้หน้ามันแข็งแรงก่อนนะครับเพราะว่าสิวเนี่ยอย่างที่เรารู้กันก็คือสิวขึ้นเท่ากับว่าผิวของคุณมันกำลังอ่อนแออยู่ นะฮะเพราะฉะนั้นครีมมอยเจอไรเซอร์พวกความชุ่มชื้นเนี่ยจะสำคัญก่อนเป็นอันดับแรก อย่างที่สองเนี่ยก็คือพวกผลัดเซลล์ผิวนะครับพวกผลัดเซลล์ผิวเนี่ยมันจะช่วยดันสิวอุดตันให้หัวมันออกมาให้หัวมันเปิดนะครับ พวกผลัดเซลล์ผิวเนี่ยสารในสกินแคร์มันก็จะมีพวก BHA LHA PHA AHA นะครับ BHA เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเรารู้จักกันในนาม Salicylic Acid นะครับส่วนใหญ่สารเนี่ยมันจะอยู่ใน พวก Product Skin Care ที่มันเป็นสูตรสิวซะส่วนใหญ่นะฮะ แต่ว่าข้อเสียของไอ้พวกผลัดเซลล์ผิวเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราใช้มันไม่เป็นเนี่ยมันจะแย่กว่าเดิมนะครับเพราะว่า ผลข้างเคียงของพวกผลัดเซลล์ผิวเนี่ยมันแลกกับการที่ ผิวมันจะระคายเคืองอาจจะแห้งนะครับ พอมันแห้งทีเนี้ยมันอาจจะไปกระตุ้นต่อผลิตไขมันเนี่ยให้มันผลิต น้ำมันเนี่ยเพิ่มขึ้น นะครับทำไมผิวของเราเนี่ย เวลาผิวเรามันแห้งอะครับผิวของคนเราเนี่ยมันจะไปกระตุ้นต่อมผลิตไขมันเนาะเพื่อ ให้ต่อมผลิตไขมันเนี่ยมันสร้างขึ้นมาเพื่อมารักษาสมดุล ของผิวไว้นะครับ ทีนี้เนี่ยอะถ้าเกิดว่าในเมื่อเราผิวเรามันก็แห้งอยู่แล้วอะเนาะ แล้วเราไปใช้พวกผลัดเซลล์ผิวอะไรพวกเนี้ยมันก็ยิ่งทำให้หน้ามันในบางวันนะครับวิธีแก้ส่วนใหญ่นี่คือถ้าเกิดว่าเราใช้พวกผลัดเซลล์ผิวเนี่ยเราต้องใช้พวกเติมความชุ่มชื้นควบคู่ไปด้วยนะเพื่อรักษาสมดุลน้ำในผิวไว้เพราะว่าตามที่ผมศึกษามาเนี่ย 90%เลยดีกว่าผิวของคนไทยเนี่ยส่วนมาก ข้างนอกเนี่ยดู อิ่มน้ำนะแต่ว่าข้างในเนี่ยดูแห้งเลย ผมจะสรุปให้ก็คือภายนอกเนี่ยมันดู มันแต่ว่าข้างในเนี่ยดูแห้งนะฮะ เออ <chuckles> นี่แหละคือปัญหาของคนไทยนะ เพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่มันชอบเข้าใจผิดว่าตัวเองเนี่ยผิวมันแต่จริงๆอะ ภายในของตัวเองอะมันแห้งมาก อืมก็เลยส่วนใหญ่ก็คือคนไทยเป็นสิวอุดตันกันเยอะ
อืม
วิธีแก้ก็บอก ทีนี้จะมีพวกสารอื่นๆอีกอย่างถ้าเกิดว่าเราเป็นสิวเนี่ยแน่นอนว่ามันจะทิ้งพวก side effect ตามมาเนาะพวก รอยสิวรอยแดงรอยดำบางคนเนี่ยทิ้งหลุมสิวไว้เลยนะแต่ว่าพวกนี้มันก็จะ ยากมากกว่ารักษาหลุมสิวเข้าไปอีกนะ แต่ว่าต้องถ้าเกิดว่าเรารักษาดีๆเนี่ย 2-3 เดือนก็หายแล้วคือบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยทำไม2-3เดือนเนี่ยมันนานจังแต่สำหรับคนที่รักษาถูกวิธีเนี่ยเอาจริงๆนะ 2-3 เดือนเนี่ยถือว่าเร็วมาก เทียบกับคนที่ไม่รักษาตัวเองนะไม่ใช้ skincare ไม่ใช้ทั้ง basic skincare เนี่ย มันนานมากกว่าจะรักษาหายเผลอๆเนี่ย เป็นแผลเป็นเลยก็ได้ เป็นรอยที่มันชัดมากแล้วสุดท้ายนี่คือมันต้องหัตถการอย่างเดียวถึงจะหาย
ก็จะเป็นแบบเป็นรอยดำเป็นรอยแบบรอยสิวอย่างนี้
ครับผม ใช่ครับเป็นหลุมสิวตามมา รอยดำฝ้ากระอะไรพวกนี้มันจะตามมาด้วย รวมถึงมันไม่ได้เป็นแค่นี้นะครับมัน พังถึงขนาดตรงที่ เซลล์ชั้นผิวหนังเนี่ยมันเรียบเรียงไม่เป็นแถว มันก็เลยอ่อนแอแล้วเกราะ barrier มันก็พังเนาะ มันจะแย่ไปหมดเลย
อืม แล้วแบบ
ครับผม
วิธีแก้แบบต้องใช้แบบโฟมล้างหน้าหรืออะไรดูแลบำรุงผิวหน้าไหมครับเกี่ยวกับพวกนี้
สำหรับสิวหรืออะไรนะครับ
แล้วผมก็เกี่ยวกับพวกสิวแบบสิวอุดตันเนี่ยครับ ยกตัวอย่างมาสักอันหนึ่งก่อน
สิวอุดตัน สิวอุดตันเหรอครับ
ครับผม
ถ้าสิวอุดตันเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะว่ามันสิวอุดตันเนี่ย ผมไม่พูดโลกสวยแล้วกันนะสิวอุดตันเนี่ยมันไม่สามารถหายเองได้ถ้าเกิดมันไม่อักเสบนะครับ ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่มันอักเสบเข้ามาเนี่ย
อืม
มันก็จะเปิดหัวหนองของมันออกมานะฮะแต่ว่า อยากจะบอกความจริงให้ทุกคนรู้นะว่า สิวอุดตันเนี่ย มันจะหายได้ก็ถือว่ามันต้องอักเสบแล้วพอมันอักเสบหายเสร็จปุ๊บ มันจะทิ้ง บางอย่างออกมาที่ทุกคนเนี่ย ไม่ชอบกันที่สุด นะครับก็คือสกา สกาเนี่ยก็คือหลุมสิวนั่นเองนะฮะแต่ว่ามันจะทิ้งได้หนักแค่ไหนมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคนคนนั้นเนี่ยจะรักษาสิวอักเสบตัวเนี้ย ได้ดีขนาดไหนผมจะบอกวิธีแก้ให้ละกันเวลาเป็นสิวอักเสบแล้วมัน ให้ทิ้งรอยแล้วก็ทิ้งสกาให้ได้น้อยที่สุดนะฮะ ด้วยความที่มันเป็นสิวอักเสบนะครับ เราต้องทำยังไงก็ได้ให้มันอักเสบให้ได้น้อยที่สุดนะครับ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันเนี่ยว่าสกาเนี่ยหลุมสิวเนี่ย มันเกิดจากความอักเสบที่มันไปกินเนื้อนะฮะพอมันหายเสร็จปุ๊บมันก็ทิ้งหลุมไว้ วิธีแก้แล้วคือเราต้องรักษาตั้งแต่ตอนที่มันอักเสบแล้วนะฮะ หรือรักษาตอนที่มันยังเป็นสิวอุดตันด้วยก็ยังดีอันนี้ก็ดีมากแต่ถ้ามันอักเสบไปแล้วเราต้องแก้โดยการทำให้มันอักเสบน้อยที่สุด ทีเนี้ยทำยังไงให้มันอักเสบได้น้อยที่สุดก็คือใช้พวก สารที่มันลดการอักเสบนั่นก็คือพวกสารไนอาซินาไมด์ สองเลยคือ salicylic acid หรือว่า BHA นั่นเอง แล้วก็สามเลยคือใบบัวบกอย่างที่เรารู้กันเองว่าใบบัวบกเนี่ย มันปลอบประโลมผิวได้ดีเนาะ
ครับ
อ่ะแล้วก็สี่คือ ว่านหางจระเข้ก็ช่วยได้ พวกเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวก็ช่วยได้เหมือนกันพวกมาร์กหน้าอะไรอย่างนี้ พวก Dragon Blood พวก
อืม
มันมีอะไรอีกนะ พวกฆ่าเชื้อการอักเสบเนี่ยพวกอย่างที่เรารู้นะว่าการอักเสบเนี่ยมันเกิดมาจาก เชื้อตัวหนึ่ง นะเชื้อตัวหนึ่งไอเชื้อตัวเนี้ยมันชื่อว่า P. acne นะฮะเวลาเราเป็นสิวเสร็จปุ๊บถ้าเกิดเชื้อไอตัวเนี้ยมันไปเห็นสิวขึ้นมามันจะวิ่งเข้าไปในสิวนะฮะ พอมันวิ่งเสร็จปุ๊บมันจะเกิดอะไรต่อทีนี้มันยังไม่อักเสบนะ พอมันเชื้อ P. acne มันเข้าไปในสิวเสร็จ เม็ดเลือดขาวเนี่ยของเราเนี่ยมันจะรู้ว่าเฮ้ยมันมีแบคทีเรียตัวนี้เข้ามาทีเนี้ยมันจะไปเรียกพวกของมัน เป็นล้านตัวเพื่อเข้ามาจัดการไอแบคทีเรียตัวเนี้ย พอมันฆ่าไอตัวเนี้ยตายเสร็จปุ๊บ มันตายก็จริงนะแต่ว่าผลข้างเคียงของมันที่จะตามมาก็คือการ รบครั้งเนี่ย ที่มันจัดการไอ้แบคทีเรียตัวเนี้ยมันจะเกิดความเสียหายเป็นรอบกว้างก็จะทำให้เกิดการอักเสบ เพิ่มขึ้นเข้าไปอีกนะ ทีเนี้ยเราก็เลยต้องแก้ไอ้ตรงที่ ฆ่าเชื้อ P. acne ละตัวหนึ่ง มันจะมีพวกสารที่มันฆ่าเชื้อได้นั่นก็คือไอ้พวก สารชื่ออะไรนะ azelaic acid สารตัวเนี้ยมันจะอยู่ในยาของตัวหนึ่ง ก็คือตัวยาสกินอเรน นะฮะตัวเนี้ยฆ่าเชื้อได้ดีเลยแล้วก็ตัวที่สองอย่างที่เรา น่าจะรู้จักกันดียาตัวนี้นะฮะ คือเบนแซก ชื่อยาของตัวเบนแซกเนี่ยมันชื่อ เบนโฟริล ใช่หรือเปล่านะ ผมขอนึกแป๊บนึง benzoyl peroxide อ่ะ ตัวเนี้ยมันก็ฆ่าเชื้อได้เหมือนกันแล้วมันก็ต้านเชื้อได้ด้วย
อืม
นะฮะอ่ะพอผมทีเนี้ยเราแก้ไอตัวเชื้อ P. acne ได้ละ ทีเนี้ย เราก็ต้องลดการอักเสบด้วยเนาะอย่างที่ผมพูดไปว่าสารตั้งต้นเนี่ยที่มันลดอักเสบเนี่ยมันก็มีเยอะนะฮะ ไนอาซินาไมด์ใบบัวบกว่านหางจระเข้ dragon blood โอ้มีเยอะแยะเลย ทีเนี้ย เราใช้พวกนี้ไปอย่างที่ผมบอกมันก็จะลดการอักเสบได้ค่อนข้างดีพอมันลดอักเสบได้เหลือน้อยสุดๆเลยเนี่ยผลตามมาหลังจากที่มันหายเป็นสิวอักเสบเนี่ยมันก็จะทิ้ง พวก กาพวกรอยสิวเนี่ยน้อยมากๆเผลอๆนี่คือมันแทบจะไม่ทิ้งให้เลยนะถ้าเกิดว่าเรา ลดอักเสบของมันเนี่ยได้มากมากสุดๆเลยนะ นี่ก็คือวิธีแก้การเป็นสิวอักเสบนะครับ สิวอักเสบเนี่ย เกิดขึ้นได้ไง ถ้าเกิดว่าคุณรู้ว่าคุณกำลังจะเป็นสิวอุดตันเนี่ยอะในอนาคตคุณต้องเป็นสิวอักเสบแน่นอน นะครับ ก็เตรียมพร้อมรับมือได้เลยนะฮะ
ครับผม เดี๋ยววันนี้ขอ
อืม
เดี๋ยววันนี้ขอขอบคุณเภสัชสกินแคร์ครับวันนี้
ครับผม
เดี๋ยวครั้งหน้า
ขอบคุณครับยินดีมากยินดีมาก
เดี๋ยวครั้งหน้ามาเชิญมาใหม่ครับเดี๋ยวจะพานี่มาด้วยหาบุคคลตัวอย่างหนึ่งคนครับมาปรึกษา เกี่ยวกับใบหน้า
ได้ครับ
อย่างนี้ เดี๋ยวเขาจะมาปรึกษาด้วยแล้วก็แบบ
ได้ครับ
มีเรื่องให้ปรึกษาอีกเยอะเลยแต่ว่าวันนี้ท่านผู้ชมครับเสียดายอย่างหนึ่งเวลาหมดเป็นเวลาหมดลงแล้วครับวันนี้
เอาผมขอทิ้งท้ายไว้หน่อยสักนิดนึงได้ไหมครับ
ครับผมเลย ได้ครับได้ครับได้ครับ
ครับผมขอทิ้งท้ายไว้นิดนึงสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะครับ ผมอยากจะบอกทุกคนว่าจริงๆผิวของคนเราเนี่ยมันไม่ต้องใช้สกินแคร์มากมายเป็น10กองเป็นร้อยพัน สกินแคร์อะไรพวกนี้มากนะจริงๆผิวของคนเราเนี่ยมันฉลาดมากนะฮะ มันกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเองได้มันผลัดเซลล์ผิวเองได้
ครับ
มันเรียบเรียงเซลล์ผิวเองได้มันมีเกราะ barrier ของตัวเองได้นะครับ มันฆ่าเชื้อ P. acne ตัวเองได้ด้วยตัวเองก็ยังได้เลยนะฮะแต่ว่าที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ยมันจะทำงานด้วยเป็นปกติไม่ได้ถ้าเกิดว่ามันขาดความชุ่มชื้นนะครับเพราะฉะนั้นความชุ่มชื้นเนี่ยคืออาหารของผิวในการที่จะให้มันทำงานในสิ่งเหล่านี้ได้นะครับ ทีเนี้ยความชุ่มชื้นนั่นคืออะไรทุกอย่างความชุ่มชื้นมันอยู่ที่มอยเจอไรเซอร์นะครับเพราะฉะนั้น ทุกปัญหาจบที่มอยเจอไรเซอร์นะครับทุกคน อย่าลืมมอยเจอไรเซอร์เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะ ครับผม
นี่นะครับคือสิ่งที่เภสัชสกินแคร์เขาทิ้งไว้ในจันนี้นะครับจันหน้าพบกับเภสัชสกินแคร์กันนะครับแล้วก็บุคคลตัวอย่างที่เราบอกไปส่วน MoneStation วันนี้ขอลาผู้ชมไปก่อนครับ ขอลาผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาพบกันกับจันหน้ากับเภสัชสกินแคร์กันวันสำหรับจันนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม